ครับ สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำการใช้งานคำสั่งบนแผงควบคุม นะครับ ที่มากับเครื่อง Contex SD สามสิบหก MFP2GO นะครับ โอเค เริ่มแรกผมเปิด สวิตช์นะครับ ที่อยู่ทางด้านล่างขวามือนะครับของตัวแผงควบคุมนะครับ มันก็จะทำการบูตระบบปฏิบัติการขึ้นมา ซึ่งระบบปฏิบัติการตัวนี้จะเป็น Windows เจ็ด นะครับ ที่เป็น Embedded Edition นะครับ สำหรับแผงควบคุมนะครับ มันจะเป็น Touch Screen นะครับ จะมีความกว้าง สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่มากับเครื่องรุ่น SD สามสิบหก MFP2GO นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอในการใช้งานนะครับ จะมีปุ่มให้เราใช้งานอยู่ทางด้านขวามือนะ เป็นเมนูก็จะมีปุ่ม Copy นะครับ ปุ่ม Scan นะ ปุ่ม Option ครับ แล้วก็ถัดลงมาครับเป็นปุ่ม Help นะครับ เวลาเรากดเข้าไปมันก็จะขึ้น หน้าต่างแสดงความช่วยเหลือขึ้นมาให้ที่สอดคล้องกับโหมดการทำงานณเวลานั้นนะครับ ถัดมาปุ่มสีเหลืองจะเป็นปุ่มค่า default นะครับ ปุ่มสีแดงก็จะเป็นยกเลิกการสแกนนะ ปุ่มสีเขียวข้างล่างก็จะเป็น เริ่มสแกนงานนะครับ อันนี้ผมจะอธิบาย ปุ่ม Option ก่อนนะครับ หน้าต่างแรกจะเป็น Basic Option นะครับ ก็จะเป็นค่าทั่วๆไปในการทำงานจะเป็น วันเวลานะครับ เราสามารถมากำหนดที่ปุ่ม Date and Time ได้นะครับ หน่วยวัดนะครับ เราจะเลือกใช้เป็นนิ้ว มิลลิเมตร หรือเซนติเมตร ก็มาเลือกที่ตรงนี้ครับ ก็จะมีถัดมาเป็น Auto Size to เป็น Axis ไหม เป็น ไอ เอส โอ A ไหม หรือเป็น Any Size นะครับ ปกติจะอยู่ที่ Any Size นะครับ ถัดมาจะเป็น Compensate for Margin ไหมนะครับ ก็จะชดเชย เรื่องของขอบนะที่เราจะใช้ก็มาดูมากดที่ปุ่มนี้ครับ Auto Reset Time out เป็นเวลาเท่าไหร่ Sleep Time out เป็นเวลาเท่าไหร่ก็มาเลือกที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมไว้ที่ค่า default ของของตัวระบบนะครับ ถัดมาจะเป็นเมนูของเรื่องของ Advanced Options นะครับ ปุ่มแรกเรื่อง Network นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดค่า ไอ พี address กับเครื่อง Scanner ครับ ค่า default จะเป็นกำหนดเป็น ดี เอช ซี พี มานะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของกำหนดค่า ไอ พี ให้ตัวระบบ Network ส่งค่ามาให้ ถัดมาจะเป็น Email Setup ครับ ก็กำหนด Username Password นะครับ Email Server Domain ของเราเป็นอะไร แล้วก็กำหนดค่าตรงนี้ จะใช้เวลาในการที่สแกน to email นั่นเองครับนะครับ ครับถัดมาจะเป็น Calibrate Screen นะครับ ก็จะใช้ในการ นะครับปรับ การ Calibrate หน้าจอของเรานี่เองว่าตำแหน่งนะครับ มุมขวาบน มุมซ้ายบน มุมซ้ายล่าง มุมขวาล่างมันอยู่ตรงไหนเราก็ใช้วิธีการจิ้มไปที่ นะวงกลมที่มันกระพริบนะครับ เมื่อเราทำการ calibrate จุดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กด บริเวณหน้าจอเพื่อทำการเซฟค่าที่เรา calibrate ไปนะฮะก็จะเป็นการจบขั้นตอนการ calibrate screen นะครับ ส่วนการ set password เนี่ยก็จะเป็นการกำหนด user password ในการเข้าใช้งาน หน้าจอโปรแกรมตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้ครับ สำหรับซอฟต์แวร์อัปเดตก็จะใช้ก็ต่อเมื่อมีการออกเวอร์ชันใหม่หรือ patch ใหม่ของ นะของของตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกมานะครับ ส่วน Service Dialog นะครับจะเป็นเรื่องของ Export ค่าต่างๆนะครับของ ในในเรื่องของ เอาไปใช้ต่อในการตรวจสอบความถูกต้องของการทำงานของตัวเครื่องนะฮะ ในเมนูถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของ Scanner Option นะครับ Soft Handling ไหมนะก็คือการดึงกระดาษแบบแบบนุ่มนวลนะครับ หรือ อันนี้ ก็จะมี ที่สำคัญเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ calibrate นะครับ calibrate ตัวเครื่องแต่เราผ่านมาก่อนนะครับ ถัดมาจะเป็น printer option ครับ อันนี้มันจะยังไม่ขึ้นอะไร เพราะว่าเครื่องตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ต่อกับตัว printer นะครับ ตรง name ตรง status ก็เลยเป็นค่าว่างนะครับ เมนูสุดท้ายนะครับก็คือ about นะก็จะบอกว่า เวอร์ชันที่เราใช้งานอยู่นะครับ เป็นเวอร์ชันอะไร แล้วก็เครื่องสแกนเนอร์ที่ต่ออยู่เป็นรุ่นอะไรนะครับ สำหรับ วิดีโอเรื่องเบื้องต้นตัวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ